ครับผมอย่างเราเบิ่งเบ็ดครับผมหมานบ่หมานครับ นี่ครับหลังนี้ ใส่เบ็ดท่อนแล้วเลยครับนี่เบ็ดยังเหลืออยู่ นะครับ เอ้าหลังนี้เป็นกงทรงกงกง อยู่วะนี่นี่นี่ เป็นขั้นกงกง รุ่นครับ เดี๋ยวไปเปียกอยู่ โอ้ โอ้ขอหน่อย ขอหน่อยครับ เก็บปลาครับผม ถ้าได้ปลดปลาเลยครับเด้อวันนี้ หลังนั้นครับ ไปหาขึ้นทั้งสายครับผมเดี๋ยวไปรุ่นครับเดี๋ยวไปรุ่นเดี๋ยวปลดปลาหลังนี้กันหลังหุ่นก็เป็นโกงโกงกันครับ เดี๋ยวครับเด้อ เดี๋ยวรอรุ่น ไปครับผมไปรุ่นน้ำกันครับ อยู่บ่อยู่หมานบ่หมาน โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไอ้นั่นข้างถึงเบ็ดเลยครับผมโอ้ย เบิ่งทรงคือสิบ่อยู่ดอกครับ นั่น ว่าแล้วโอ้เสียดายเนาะ ครับเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับผม มาครับมารุ่นหลังนี่ครับผม นี่งุบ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 เด้อครับผม เอ้า อุ้ย ช่อนครับผมปลาช่อน ไอ้ใส่สวยขาวแค่แหละขาวแค่แหละ นี่ครับ โอ้เจ็บปานครับผม ครับเขาเจ้าใส่เรดาร์ครับผม ดักนกครับผมติดนกเขา โอ้นกเขามากินเขาเขาเจ้าครับดักไว้ ครับ แล้วรุ่นเบ็ดกันครับ ยางลุยน้ำครับ ไม่ครับหลังนี่หมูครับผม จักอยู่บ่อยู่ครับผม รุ่นครับ ลุ้นกันครับ เดี๋ยวเสียบกล้องกัน เห็นบ่เนาะ นี่ครับโอ้บังเขา โอ้อยู่อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่ ขอหน่อยครับผมขอหน่อยนี่ครับ ตัวนี้เป็นกุ๊ก โอ้นี่นี่ครับนี่ครับ ตัวนี้เหรอครับผมเก็บปลาครับ กับมันรุ่นมัง ไม้ น้ำไหลไม่ครับ พี่น้อง หมูพันกอเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมครับ นี่ครับจักอยู่บ่อยู่ นี่ครับเด้อเดี๋ยวรุ่นรุ่นรุ่น อยู่บ่ โอ้ยเดี๋ยวลงไปเศร้าบังครับ อยู่บ่อยู่ โอ้ยมีอยู่มีอยู่ เห็นไหมเนาะเนาะติดกอเขา โอ้ย โอ้ยหูดหูดออกข้างนี้ทั้งปลายเขา ห้องบอเฮ็ดกอเขาเพิ่นครับนี่ออกไปอยู่โอ้บักนี้บักนี้ บักนี้บักนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ขึ้นแล้ว โอ้ ตัวพร้อมงามครับปลามีตัวหัวโอ้ยเหลียวเห็นที่แรกนึกว่าท่งใหญ่ ปลาดาบครับ โอ้เนาะ เอาครับเก็บเป็นแต้มเมื่อเขาแล้วครับผมเรื่องใดก็ค่อยว่ากันปล่อยครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ